สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน ครับวันนี้น้าหวังก็ออกหมายมาหา ปักเบ็ดธงเบ็ดนะครับผม นี่ครับเบ็ดน้าหวังนะครับ นี่ครับน้าหวังปักไว้แล้วนะครับผม พอดีน้าหวังลืมขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เลยไม่ได้ ปักให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ มาหวังน้าหวังมาเบ็ดสิบคันครับนี่ครับเบ็ดน้าหวัง กับเหยื่อเหยื่อปูครับ นี่ครับเหยื่อลูกปู ลูกปูนา ก็เดี๋ยวน้าหวังจะไปปักหลังต่อไปเลยนะครับผม เดี๋ยว เอาไว้ชมพรุ่งนี้เช้า พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน บรรยากาศยามเช้าครับผม ครับเมื่อวานนี้น้าหวังก็ได้มา ปักเบ็ดไว้นะครับผม เมื่อวานมาเบ็ดสิบหลังนะครับ เบ็ดสิบหลังแต่ปักได้เก้าหลังนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีความหมานหรือเปล่า ปักเบ็ด ปลายฝนต้นหนาว จะมีความหมานหรือเปล่าครับผม หลังแรก หลังแรกก็ เงียบครับ เหยื่อหมดครับผม เหยื่อหมด หลังที่สองครับ หลังที่สอง ระวังปักไว้ตรงนี้ฮะ มีเสียงดิ้นครับ มีเสียงดิ้น เอา มีเสียงดิ้นนั่นนั่นมีดึงครับมีดึง โอ้เห็นแล้ว มีความหมานแล้วครับผม มีดึงแล้วครับนั่น นั่นนั่นนี่ โอ้โห โอ้ดึงดึงระวังก็ลงยากด้วยนะครับ ดึงแล้วดึงแล้ว อือหือ โอ้คันโกง อุ้ยดึงคันโกงเลยครับ เดี๋ยวระวังเอาขึ้นก่อนนะครับโอ้โห อุ้ย อือหือขึ้นแล้วฮึบฮึบฮึบ ดูแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงดึง อือหือ อือหือ ปลาช่อนครับผม มันมาแล้วครับแต้มแรก ดึงคันโกงเลยครับ อือหือ โอ้สวยเลยครับผม ไซส์นี้ นี่ครับผมไซส์นี้ประมาณ สามขีดนะครับผม เดี๋ยวน้าหวังเก็บปลาก่อนนะครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม วันนี้น้าหวังเก็บมาได้ ห้าหลังแล้วนะครับ ก็ได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับผม ตรงนี้ไม่มี หลังนี้ครับผม เอาหลังนี้มีดึงครับผม เอา เอาแล้วครับ เดี๋ยวระวังเอาก่อน นี่ครับผม <laughs> เก็บมาห้าหลัง ได้ปลาหนึ่งตัว มาหลังนี้มีดึงอยู่อีกแล้วครับผม โอ้โห มันๆครับผมเหยื่อปูทำงานแล้วครับ โอ้โหดึงดึง ดึงปลาผักบุ้งเลยครับ โอ้ย เสียงดังแกรบเลย ดึงแล้วครับ อืมใสสวย เดี๋ยวเอาขึ้นนะ ผักบุ้งก่อน บุ้งผักบุ้ง มาพันผักบุ้ง ปลายฝนต้นหนาว เหยื่อปูทำงานแล้วครับ อือหือ อือหืออือหือ อุ้ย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  กล้องคือจะหลุดมือ เอาขึ้นเลยครับผม ไซส์สวยอีกแล้วครับผมตัวนี้ ไซส์สวย อือตัวนี้ครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ประมาณ สี่ขีดนะครับผม เดี๋ยวน้าหวังเก็บปลาก่อนนะครับ ไปครับผมไปลุ้น หลังต่อไปครับ น้าหวังเก็บมาหกหลังเลยครับได้ปลาสองตัว มันๆครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีครับ ไม่ได้ปัก เหยื่อปูทำงานแล้วครับ ตรงไหนเนาะ ระวังปักไว้แถวๆนี้ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ครับ หลังนี้ นิ่งเลยนะครับหลังนี้นิ่งเลย สองหลังคู่กันก็นิ่งนะครับเดี๋ยวนะหวังเก็บเบ็ดก่อนนะครับ ไปครับ ไปรุ่นหลังสุดท้ายกันครับผม หลังสุดท้าย หวังจะลงยากหน่อยเดี๋ยว หวังจะเอาเบ็ดไว้ข้างบนนี่แหละครับ ทางลง ลงยากครับเป็นตรงนี้เป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำ เบ็ดระวังทางนี้ จะมีความมันไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม หลังสุดท้ายครับ โอ้หลังสุดท้ายก็นิ่งครับผม หลังสุดท้าย เหยื่อปูอยู่เหมือนเดิมนะครับ แห้วครับหลังสุดท้ายนี่ครับสภาพหมายธงเบ็ดปักเบ็ดของนวังนะครับผม จะเป็น สระน้ำนะครับ สระน้ำคลองน้ำนะครับลงไปทางนู้นเลยนะครับเป็นคลองลงไปนู่น ครับสภาพหมายอันนี้ก็เป็นป่าผักบุ้งนะครับ ไปครับกลับบ้านครับผม นี่ครับผลงานครับ เบ็ดเก้าหลังปลาสองตัว มันมาครับผม คลิปนี้นะหวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม เหยื่อลูกปูนะครับผมเหยื่อลูกปูปักเบ็ดธงเบ็ดช่วงปลายฝนต้นหนาว มันๆครับผม